สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Gold Around เพจ Gold Around แล้วก็เว็บไซต์ goaround.com นะครับ คลิปนี้ยังอยู่ในซีรีส์ของ Gold Outlook 2004 นะครับ ซึ่ง Gold Around จะไปพูดคุยกับทางผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำแล้วก็ทางนักวิชาการนะครับ โดยวันนี้ผมจะพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์ วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำมาดูมุมมองของศูนย์วิจัยทองคำนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำทั้งในช่วงไตรมาสแรกเดือนมกราคมรวมถึงระยะยาวปีนี้นะครับ ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกันบ้าง และวางแผนการลงทุนจะเป็นอย่างไรกันดีเราไปพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์เลยครับสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
เห็นผลวิจัยของศูนย์วิจัยออกมาล่าสุดมีภาพรวมไตรมาสแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ไตรมาสแรกเนี่ยคือนักลงทุนเนี่ยมองว่าราคาน่าจะปรับลง ซึ่งจริงๆถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยนะครับมันจะสอดคล้องกับตัวความคิดเห็นของผู้ค้ารายใหญ่
ครับ
นะครับคือผู้ค้าเนี่ยมองว่าราคาเนี่ยมันสดใสแน่ละเดือนแรกเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ราคาทองคำเนี่ยมันสวิงค่อนข้างสูง โอกาสที่จะมีการขายสลับทำกำไรออกมามีมาก
ครับ
นะครับเพราะว่า แน่นอนว่าราคาทองที่ 33,000 กว่าๆนะครับ
อืม
ปลายๆถึง 34,000 เนี่ยผมว่า คนที่ได้ทองมานะอาจจะได้มาจากปีใหม่ของขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็มองว่ามันเป็นราคาที่มันอยู่ในระดับสูงอยู่น่าขายออกมาอยู่แล้วก็คือก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่ารอราคาให้มันปรับตัวสูงขึ้นไปแตะใกล้ๆ 34,000 34,400 อะไรแถวๆนั้นนะครับ
อืม
เพราะงั้นผมว่าตัว ผลสำรวจดัชนีนะครับในรายไตรมาสกับความคิดเห็นของผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยมันสอดคล้องกัน
ครับแล้วตัว Gold Spot นะครับมองยังไงฮะมอง
Spot Gold เนี่ยผมว่าคือทั้งผู้ค้าทั้ง นักลงทุนเนี่ยมองว่ามันสามารถขึ้นได้สูงเลยอย่างผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยมองถึงระดับ 2,120 อันนี้ขนาดว่าเป็นตัวเฉลี่ยนะฮะ
อืม ครับครับ
นะครับคือผมนำข้อมูลดิบนี้มาเฉลี่ยให้นะครับด้วยวิธีการทาง
อืม
คณิตศาสตร์นะครับ
อือฮึอือฮึ
มันยังอยู่ในระดับสูงถึงขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้น
ในไตรมาสแรกป่ะครับหรือว่าในปีนี้ไอ้ตรงตัว2,120
ผมว่า ในเดือนนี้เลยแหละฮะ
ในเดือนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่นะครับก็คือตัวนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะฮะตอนแรกๆผมก็เอ๊ะทำไมถึงได้ ดูราคา ผู้ค้าเนี่ยให้มาค่อนข้างสูงก็อาจจะมาจากตัว ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับที่เขาขึ้นไป
ครับ
ระดับสูงสุด all time high นะครับก็เลยทำให้
อืม
ภาพของการ การคำนวณเนี่ยมันจะต้องเอาตัว ไฮตัวนั้นน่ะเข้ามาคำนวณด้วย
อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ราคาโดยรวมที่ผู้ค้ารายใหญ่ให้เนี่ยมันก็เลยถ้าตัว Gold Spot ก็เลยขึ้นไปอยู่ในระดับสูง นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทองคำแท่งเขาก็ยังมองอยู่แถวๆสัก
อืม
34,400 แถวๆนั้นก็ยังเป็นแนวที่อาจจะมีแนวขายทำกำไรออกมานะครับ
อืม อืม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นค่าเงินบาทด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ครับใช่เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผู้ค้ามองเงินบาทค่อนข้างสูงซึ่งผมว่าใกล้เคียงแล้วเพราะว่าเขามองกรอบเงินบาทเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับ35บาทกว่าๆซึ่งมันก็ถึงแล้วนะครับเมื่อวานนี้
อือฮึ ครับ อือฮึ
ครับ
กรอบในช่วงเดือนมกราคมเองอะครับก่อนช่วงตรุษจีนส่วนใหญ่เขาก็มองกันว่ามันน่าจะขึ้นแต่ว่าสัปดาห์แรกทองคำเลือกที่จะลงมาก่อน
ใช่ใช่ใช่ซึ่งก็ถือว่าพลิกโผเล็กน้อยนะครับเพราะว่าราคาทองคำที่คาดการณ์ของผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยมองว่าน่าจะอยู่ไม่หลุด
ครับ
1,980 เหรียญ
อา
นะครับ แล้วก็วิ่งอยู่เรทไปถึงประมาณ 2,120 เหรียญนะครับ
อือฮึ
ครับผม
อือฮึ
ก็ตอนนี้ก็ยังแกว่งเรียกว่าเข้ามาใกล้เคียงแล้วล่ะนะครับไอ้ตัว
<chuckles> ครับ
1,980 เหรียญเนี่ยก็
อือฮึ
ถือว่าก็คงเป็นโอกาสที่อาจจะน่าซื้อซึ่งถ้าเกิดดูกรอบเฉลี่ยของผู้ค้าดูทองคำแท่งเนี่ยตัวทองคำแท่งต่ำสุดเนี่ยเขามองถึง 32,900 ซึ่งผมว่าตัวนั้นน่ะนะครับก็ตรงใจผมเลยว่า
อืม
แถวแถวหลุด 33,000 มาเล็กน้อยผมว่าผมก็คงจะเข้าซื้อตรงจุดนั้นเหมือนกันครับ
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับในมุมมองส่วนตัว
ผมว่ามีโอกาสถ้าเกิดลงไป50เหรียญจริงๆมีโอกาสแน่ๆอยู่แล้วอะครับ
อืม
นะครับแล้วก็ตัวให้ค่าเงินบาทเขาเข้ามาช่วยเล็กน้อยนะครับแต่มันก็อาจจะทำให้ภาพของราคาทองคำมันอาจจะดูไม่สวยงามมากนัก
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ว่าปกติเนี่ยเวลามันไม่สวยงามมันก็มักจะทำกำไรให้เราได้เสมอนะตัวภาพของทองคำอะนะครับครับ
อืม อือฮึ
คือเรียกว่าลงปุ๊บเนี่ยต้องก็คือเป็นจังหวะซื้อเลยอ่ะเขาก็จะมีการ
ปัจจัย <chuckles> ครับ
pull back ออกมาค่อนข้างแรงครับ
อือฮึตอนนี้ปัจจัยหลักๆที่เล่นกันในตลาดก็คือ หลังจากที่ปลายปีมองกันว่าเฟดจะลด3สถาบันบอกหุ้นไป5ไป6
อ่าใช่
แต่พอเอาต้นปีขึ้นมาเจ้าหน้าที่เฟดบอกว่าอาจจะลดแค่2อาจจะไปเริ่มลดไตรมาส3หรืออาจจะคงดอกเบี้ยตรงนี้
ครับ ครับ
เองมองแนวโน้มทิศทางมองยังไงส่วนไหนน้ำหนักมากกว่ากันครับ
ผมว่าคงต้องมองเรื่องของพวกข้อมูลประกอบในรายเดือนทุกๆเดือนไปด้วยนะครับ
อืม อือฮึ
ว่า ตัวเลขทางเศรษฐกิจของเขาอย่างพวกนอนฟาร์มพวก ตัว
เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อแล้วก็ตัวการจ้างงานนะฮะไอ้อัตราว่างงานเนี่ย
อืม
มันดีขึ้นจริงไหมอะนะครับถ้ามีดีขึ้นจริงผมว่าด้วยเรทของ ตัวดอกเบี้ยนะปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะสูงเกินไปจริงๆนะครับโอกาสที่จะลงมาหลายๆในทุกๆการประชุมมันก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
เศรษฐกิจมันฟื้นตัวจริงๆเนี่ยผมว่าเพราะอัตราดอกเบี้ยระดับสูงมันคงไม่จำเป็นสำหรับ ไม่ค่อยจะเป็นผลดีนะครับ
อืม
กับตัวการขยายตัวทางเศรษฐกิจมากเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับครับ
อย่างนี้มองว่าตัวผลประชุมในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็เป็นแค่กรอบ แต่ว่า
เป็นแค่กรอบใช่
ใน detail จริงๆก็ต้องมานั่งดูกันในแต่ละเดือนว่า CPI เป็นยังไง PPI เป็นยังไง
ใช่
PC เป็นยังไง Non-Farm เป็นยังไงอย่างงี้ถูกเปล่าครับ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นจริงๆผมว่าโอกาสที่เขาจะลดเลยมันก็มีนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดเราดูเรื่องของ สินค้าต่างๆพวกกับสินค้าตามธนาคารที่เขาออกมาปัจจุบันเนี้ย ผมว่า แบงก์ใหญ่ๆเขายังมองว่าโอกาสที่จะลงลดดอกเบี้ยอาจจะต้องเลยครึ่งปีหลังไป
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดเราลองดูสินค้าของ ธนาคารใหญ่ๆนะครับที่เป็นพวกเงินฝากเนี่ย
อืม
ผมมองว่าเขามองว่าอาจจะ ต้องเลย6เดือนไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงกล้าออกตัว
อือฮึ
สินค้าที่เป็นพวกสินค้าเงินฝากที่เป็นสกุล US ดอลลาร์ออกมา
อือฮึ
ได้รับดอกเบี้ยในระดับสูงอย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าเรามองว่าเฟดก็คงไม่ผลีผลาม
ไม่ผมว่าไม่น่าผลีผลามเพราะว่าตอนนี้มันกำลังดีอยู่
อืม
นะครับมันค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องเอาให้เรียกว่า ให้มันดีแน่ๆจริงๆนะครับผมว่าเขาคงจะค่อยๆเดานะครับเดานะครับเดาล้วนๆเลยว่า
อืม อืมๆๆคาดการณ์ครับคาดการณ์คาดการณ์
คงจะอาจจะ
<chuckles>
<laughs> ใช่ใช่ใช่คาดการณ์ว่าก็คือคิดว่าคงจะลองแหย่ดูก่อนลงสัก
อืม
สลึงหนึ่งก่อนสลึงหนึ่งถึง 50ตังค์ก่อนอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เราก็ดูผลว่าผลมันกระทบเป็นยังไงกับตลาดทุนตลาดเงิน
อืมอืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยค่อยดูต่อไปเป็นผมว่าก็ต้องดูเป็นระยะ
ครับ
ตามเฟดเหมือนตอนขาเขาขึ้นเลยแหละครับ
อา
นะครับเขาขึ้นมายังไงผมว่าตอนเขาจะลงเราก็ต้องดูติดตามค่อนข้างใกล้ชิดเหมือนกันครับ
อือฮึ อือฮึ อย่างงี้เองภาพรวมตลาดของทองคำปีนี้ก็อาจต้องผันผวนต่อเนื่องถูกไหมครับถ้าเกิดออกมาในทรงนี้
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับแน่นอนเพราะว่ายิ่งทองคำแท่งไทยเนี่ย พอเฟดเขาลดดอกเบี้ยหรือ มีอะไรที่ก็แล้วแต่หรือว่าแบงก์ชาติเราก็ตามอะนะครับธปทเองถ้าเกิดมีเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยผมว่ามันจะส่งผลกับค่าเงินบาทด้วย
อือืม
นะครับแล้วเราจะเห็นชัดเจนเลยปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันส่งผลต่อราคาทองคำอย่างน้อยๆก็คือ6เดือนเลยแหละนะครับเพราะบางทีตัว Spot Gold ไม่ได้วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรเท่าไหร่เลยแต่เงินบาทสวิงค่อนข้างแรงอย่างเมื่อวานเนี่ยก็เหมือนกัน
ครับ อืมๆๆ
นะครับเมื่อวาน spot ลงแต่ว่าทองไทยขึ้น
ครับอือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องจับตาดูเลยคือค่าเงินบาทตลอดทั้งปีเลยแหละฮะเพราะว่า
แต่ผันผวนแรงมากเลยนะครับเงินบาทเมื่อวานก็ขึ้นเมื่อวานฉลับขึ้นไป35นิดๆถูกไหมครับแล้วก็ปิดตลาดลงมา34กลางๆด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องจับตาดูด้วยฮะเงินบาทว่าเขามีทิศทางอะไรยังไงสภาวะเศรษฐกิจของบ้านเราเองก็สำคัญต่อ การเทรดทองคำแท่งไม่น้อยไปกว่า ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเลย นะครับอันนี้ในมุมของทองคำแท่งนะครับ
อืมๆ ครับ ขอกรอบเดือนนี้สักหน่อยครับมองยังไงดีครับให้กรอบสักเท่าไรดีครับทองคำแท่งแล้วก็ Gold Spot อือฮึเดือนมกราคม
เดือนนี้ ผมขอให้ตามการคาดการณ์ ของศูนย์วิจัยทองคำเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเลขในใจผมเลยแหละนะครับก็คือ 32,900 ต่ำสุด
ครับ อือฮึ ถึง
ถึง 34,400
อือฮึ
นะครับอันนี้ตรงใจผมเป๊ะๆเลย
ถ้ามันลงไปไม่ถึงแถวไหนพอจะรับก่อนได้บ้างสักบางส่วนไหมครับ
ผมว่า 33,400 300แล้วกัน 33,000
อา 300
นะแต่จริงๆจริงๆก็400ผมก็ซื้อนะฮะ
<laughs> ครับๆๆอะฮะ
นะ 33,300 400แถวๆนั้นนะบวกลบนะครับ
อืม อืมจุดแรกนะจุดแรกเข้าซื้อ
แล้วก็ 3นะ 33,000 ถึง 33,100 ก็น่าเข้าซื้อ
อืมน่าเข้าซื้อเหมือนกัน
ครับครับใช่ครับ
Take Profit ล่ะครับ
ตรงนั้นจุดนั้น Take Profit คงต้องไปเลย
Take Profit
33,800 ขึ้นไป
อ๋อก็ย
นะครับ
อมกัดฟันถือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผมว่าณตอนนี้นะนักลงทุนทองเนี่ยซื้อแล้วถือนะเขาจะไปลุ้นตรุษจีนนะฮะ
อืม อ๋อโอเคไม่เล่น short ไม่เล่นสั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ยังไม่เล่นสั้นตอนนี้มุมมองเขานี่คือถือ1เดือนเขารับได้กับความเสี่ยง
ครับ อือฮึ
นะครับตรงกับตัวงานวิจัยตัวรายไตรมาสเลยว่าโอกาสที่หลังตรุษจีนจะลงมี
อืม อืม
ครับผม
อือฮึ Gold Spot ล่ะครับพี่กรอบเท่าไร
ก็คือ Gold Spot เนี่ยถ้าในศูนย์วิจัยมอง 1,980 ถึง 2,120 แต่ตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวผมมอง
ครับ
2,000 เหรียญนะครับประมาณ
อืม
2,000 เหรียญ ถึง 2,080 เหรียญ
เท่าไรเริ่มเก็บได้ครับ
ก็คง สำหรับผมเอาตั้งแต่ 2,010 กว่าเหรียญก็เอาแล้วครับ
<laughs> ครับ อะฮะ
2,000 สัก 20 เหรียญก็น่าซื้อแล้วล่ะฮะโอ้15ก็ซื้อได้ครับนะฮะก็คือ
15 อืมๆๆก็ไม่ไกลนะครับก็ไม่ไกล
ใช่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 
อะฮะ
ครับ
สุดท้ายปีที่แล้วทองคำบวกมา 11 12 12 13%
ใช่ประมาณ 13% ใช่ครับ
ปีนี้ยังจะสวยหรูเหมือนเดิมไหมครับ
แหมมันก็นะพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วผมถือว่าเป็นปีทองนะปีนี้ผม
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมครับปีละ13%เนี่ยถือว่าบวกมาตามเหนือความคาดหมายไหมครับ
ก็ค่อนข้างเหนือความคาดหมายจริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์อิสราเอลเนี่ยผมว่าเขาอาจจะไม่ไปถึงตรงจุดนั้นก็ได้
อาจจะไม่ถึง2,000ด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ใช่ครับอาจจะแล้วก็ตัวทองคำแท่งไทยอาจจะไม่ถึง 34,000 ด้วยซ้ำไป
อืม
นี่รอบที่แล้วถ้าเป็น unofficial เนี่ยก็ไปถึง 35,000 บาท
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับปีนี้จริงๆก็คงคาดหวังว่าเขาคงจะต้องไปทดสอบ 35,000 บาทที่เป็นแบบ official ได้แหละ
อืม ครับอือฮึ
นะครับตรงจุดนั้นก็คงจะเป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆทีเดียว
เขามองกันปัจจัยต่างๆ10%ปีนี้น่าจะบวกต่อเนื่องเป็นไปได้ไหมครับ
ผมว่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่า ถ้านับจากต้นปีเลยอาจจะไม่ถูกมากนักแต่ถ้าเกิดว่านับจากโลสุด ของปีไปถึงไฮสุดของปีผมว่าเป็นไปได้
อืม อ๋อ โอเค
นะครับผมว่าเป็นไปได้
คือเอาแค่บางช่วงอาจจะบวกเกิน10%ด้วยซ้ำไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเกิดเป็นโลสุดของปีนะครับมันทำประมาณ 10% มาหลายปีติดต่อกันแล้ว
อ๋อครับอือฮึ
นะครับหมายถึงไม่เอาเปิดต้นปีนะฮะไม่เอา
ไม่เอาไม่ไม่เอาราคาเปิดราคาปิดเอาแค่เอา High กับ Low
ไม่เอาราคาเปิด เอาไฮกับโลเนี่ยเขาทำได้10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า ก็แน่นอนว่าทองคำณตอนนี้นะฮะถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆนะครับ
อืม
ยังไงซักเขาก็ยังเราก็ยังใช้เทคนิคการลงซื้อขึ้นขายมานานมากแล้ว
ครับ
มาไม่ต่ำกว่า5ปีแล้ว นะครับตั้งแต่ก่อนโควิดมานะครับก็คือลงก็ซื้อซะนะครับแล้วก็ขึ้นก็ขายทำกำไรแบบนั้นนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เป็น
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
reserve สำหรับครอบครัวสำหรับ การเรียกว่าอะไรนะฮะ เป็นทุนสำรองของครอบครัวอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งก็น่าสนใจนะผมว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจสุดละ
ครับครับ อืม
ในการเก็บเป็นทุนสำรองในระยะยาวๆจริงๆนะครับ
มีอะไรจะฝากกับนักลงทุนไหมครับปีนี้เรื่องของการวางแผนการลงทุนจะทำยังไงดีอะไรยังไงดีครับ
ผมว่ายังไงปีนี้นะครับทองคำก็ยังคงน่าจะ ทำ ผลกำไรให้กับนักลงทุนได้เหมือนเดิม ที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นทองสำหรับตัวผมเองทองคำแท่งเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่า ปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสขาดทุนที่ น้อยที่สุด
อืมไม่มีดอย
นะครับมีอาจจะมีดอยแต่ว่าก็
<chuckles>
ลดมาเร็ว
อาครับครับครับ
นะครับลดมารับเร็ว
ครับ
นะครับลดมารับเร็วที่สุดในบรรดาสินทรัพย์ที่เราเจอมาทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องฝากว่ายังไงซะทองคำก็ยังคงน่าสนใจนะครับที่จะ
อืม
แบ่งเงินลงทุนเข้ามาพักเอาไว้ในทองคำแท่งบ้างนะครับบางท่านอาจจะแรกๆความคิดแรกๆเลยเนี่ยอาจจะ
อือฮึ
มองแค่ 5% นะครับแต่ตอนนี้หลายๆครอบครัวมองถึงการสำรองเงินเอาไว้ในทองคำแท่งมากกว่า 20% ก็มี
อืม
นะครับซึ่งก็ให้ผลที่เรียกว่าผลสัมฤทธิ์ที่ดีกับครอบครัวนั้นๆนะครับมาตลอด10ปีให้หลังนะครับเพราะก็ผมว่า
ครับ
ทองคำยังไงก็คงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการลงทุนครับนะครับก็คง
33,500ถือว่าแพงไหมครับ
ณตอนนี้มีคนซื้อ
อืม
นะครับ 33,500 เนี่ยถ้าเกิดเป็น2ปีก่อนเนี่ยรับรองว่าต่อคิวยาวไปถึง
<laughs> ครับ
น่าจะถึงสะพาน
ครับ
อะไรนะสะพานพุทธ
วงเวียนโอเดียนวงเวียนโอเดียนไปเลยครับ <chuckles>
นะฮะข้างหนึ่งถึงวงเวียนโอเดียนอีกข้างหนึ่งถึงสะพานพุทธยอดฟ้านะฮะแต่ว่า
อืม อืมอืม
ณตอนนี้เอง 33,500 นะครับในปีนี้นะครับ
อืม
กลับมีคนสนใจซื้อแล้วก็ 33,300 400 เนี่ยมีคนตั้งรอราคาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่า
อืม
เรียกว่า ความคิดของนักลงทุนต่อราคาทองคำณตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วว่า แต่ก่อนบอกว่า 30,000 แพง 30,000 ตอนนี้ 30,000 นี่ถูกมากเฮ้ยต้องรีบไปเข้าคิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ครับครับตอนนี้ ความคิดของนักลงทุนทองคือเฮ้ยถ้าหลุด 33,000 เนี่ยคือราคาถูกแน่ๆละต้องซื้อ
อืม อือฮึ
ครับครับ
ซื้อแพงเพื่อไปขายแพง
ครับ อะไรแบบนั้นใช่ตอนนี้เขาไม่คิดว่า 33,500 แพงละเขาว่า 33,500 เป็นโอกาสซื้อด้วยซ้ำไป
โอ้โฮ โอ้ นักลงทุนไทยก็ก้าวไปอีก
ครับผม
step หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ครับแล้วเขาก็เรียกว่าปรับ mindset ได้รวดเร็วมากนะครับแล้ว ก็ยังเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ดีเสมอนะครับก็นั่ง
ครับ
เก่งจริงๆครับไม่ คงไม่ต้องเตือนอะไรมากมายแล้วนะตอนนี้แต่เตือนอย่างเดียวเลยที่ต้องน่าระวังคือพวกเพจปลอมพวกนี้นะครับ
อืม อืมๆๆ
พวกเพจปลอมพวกหลอกลวงพวกนี้ผมว่าต้องจับตาดูดีๆแต่ว่าถ้าเรื่องความรู้ความเข้าใจในสินค้า นะครับในการเทรดเนี่ยผมมั่นใจว่านักลงทุนทองเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีแค่ไอ้ปัญหาเรื่องของพวกเพจปลอมอะไรต่างๆซึ่งผมว่ามันก็ยังขจัดได้ไม่หมดอยู่ดีครับ
ครับ อืมๆโอเคขอบพระคุณมากครับดรวิรุธครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถือเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ Go Around นำเอามาฝากกันนะครับ ซึ่งทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำก็ระบุแล้วว่าทองคำยังไงก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจสินทรัพย์ที่มั่นคงและก็ควรจะเพิ่มเอาไว้ในพอร์ตการลงทุนรวมถึงขยายด้วยซ้ำไปนะครับจากเดิมอยู่ที่ 5-10% ดร.พิบูลฤทธิ์บอกว่าบางคนขยับไปถึง 20% แล้วปีที่แล้วทองคำให้ค่าเฉลี่ยประมาณ 12-13% ต่อปี ปีนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าจะทำได้มากขนาดไหนขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่จะออกมาซึ่งจะส่งผลต่อนโยบายการเงินของเฟดด้วยนะครับว่าจะลดดอกเบี้ย3ครั้งหรือว่ามากกว่านั้นหรือว่าน้อยกว่านั้นทั้งหมดเกี่ยวข้องกับราคาทองคำเป็นปัจจัยหลักเลยล่ะครับนี่คือข้อมูลที่ดร.บิริศก็นำมาหยิบยกมาฝากเป็นมุมมองของทั้งส่วนตัวแล้วก็ทางผลวิจัยของศูนย์วิจัยทองคำที่ทำออกมานะครับก็ลองเอาไปพิจารณาปรับใช้กันดูครับและนี่ก็คือข้อมูลที่กัวเราหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ถ้าชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Gold Around เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ